มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผืนทราย ทันใดนั้นตุ๊กตาของเด็กหญิงก็หายไป แล้วมันก็รีบพุ่งเข้ามาหาเธอ และเท้าของเธอถูกดึงลงไป เธอตกใจและตะโกนขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม สิ่งมีชีวิตนั้นเพียงแค่เอาเฉพาะรองเท้าของเธอไป และเคลื่อนที่ไปทางพี่สาวของเธอ และสิ่งมีชีวิตนั้นก็หันกลับไปหาเด็กหญิงตัวเล็ก ๆ อีกครั้ง แต่พี่สาวของเธอก็สามารถดึงเธอขึ้นไปบนโขดหินได้ด้วย จากนั้นสิ่งมีชีวิตก็เห็นเด็กคนอื่นอีกสองคนบนชายหาดและตามล่าพวกเขา แต่พวกเขาก็สามารถหลบมันได้เช่นกัน สิ่งมีชีวิตนั้นรู้สึกหงุดหงิดและลากเป้ของเด็กชายลงไปใต้ทราย แต่ในไม่ช้าก็คายมันออกมา อย่างไรก็ตาม สายชาร์จ Nintendo ได้พันกันกับสิ่งมีชีวิตนั้น เด็กชายรีบวิ่งไปและดึงมันออกมา สิ่งมีชีวิตนั้นกลายเป็นภูตทรายที่สามารถพูดเหมือนมนุษย์ได้ เขาสัญญาว่าจะให้พรอะไรก็ได้ถ้าพวกเขาปล่อยเขาไป เด็กชายขอพรให้ปีนกำแพงได้เหมือนสไปเดอร์แมน ทันใดนั้น ร่างกายของภูตทรายก็พองตัวด้วยอากาศแล้วก็กลับสู่ปกติ เขาบอกว่าพรสำเร็จแล้ว เด็กชายปีนขึ้นไปบนภูเขาเหมือนมืออาชีพ และปีนต่อไปจนกระทั่งมืด แต่พวกเขาไม่รู้ว่าพรใด ๆ ที่ได้รับจากภูตทรายจะอยู่ได้จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น